สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะฮะช่องหวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาดูในที่ในเลขออกนะครับก็เดือนหนึ่งเลขออก3ครั้งเนาะซึ่งล่าสุดนะครับก็ออกวันที่31นะครับออกวันที่31นะเลขออกแบบนี้มันก็ไม่ได้มีเลยนะไม่มีเลยนะฮะนอกจากเดือนธันวาคมนะครับนั่นแหละในงวดที่แล้วก็ได้เด่น1เด่น2เด่น0เด่น1เนาะ ก็ยังมาใน1ก็ยังมาใน0กับ2อยู่เนาะนะครับแต่ไปเน้นให้9เนาะไม่มานะแต่เป็น6นะบางท่านก็นำไปจับนะนำไปสลับเด็ก9 2 6 2เนาะ อ่ะคนจะถูกนะครับเนาะอ่ะก็ลองดูอีกแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ามันก็น่าจะได้ตัวเด่นจากในสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะมาดูกันนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะใครที่ถูกใจสูตรนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะหรือใครมีแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนี่ก็คอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับซึ่งงวดที่แล้วถ้าแต่มันก็ออกเลขเดิมนะครับเนาะเนี่ย ในงวดที่2ของเดือนนะครับมันก็ออกเลขเดิมนะฮะเนาะซึ่งในงวดล่าสุดนี้ก็จะออกไปนะฮะงวดที่แล้วออกไปในที่1 1 6 9 5 3 0นะครับล่างก็จะเป็นในที่ใน62นะครับเนี่ย งวดที่2ของเดือนนะครับซึ่งถ้าย้อนไปดูนะครับสถิติ ที่2เนี่ยก็มี03เหมือนกันเลยนะครับเนี่ย มี0330นะครับแล้วก็นี่มา62ล่างนี่ก็มา ล่าสุดก็มา62ล่างเหมือนกันเลยนะครับ หรือว่าในงวด ที่3นะครับของเดือนมันจะออกเลขเดิมนะครับเลขเดิมก็คือนี่แหละอาจจะออกเป็น96หรือ58 68หรือ36 28หรือ19 41หรือ81 67หรือ02 34หรือ98นะครับย้อนไปตั้งแต่ในปี60เนาะอ่ะนั่นแหละนะครับเนาะแต่ถ้าเท่าที่ดูแบบนี้นะครับเท่าที่ดูก็ งวดที่3นะครับก็พอจะติดเด่น789ได้นะครับเนาะเนี่ย7 8 9 7 8 9 7แล้วก็8แล้วก็9แล้วก็9แล้วก็7แล้วก็8 7 8 9เนี่ย7 8 9อ่ะงวดล่าสุดก็น่าจะติด789ไว้ นะครับเราดูนะครับเนี่ย789ก็มาทั้ง9แล้วก็8นะมาบนมาล่าง64นะฮะ อันนี้เป็นงวดของเดือนธันวาทั้งหมดเลยนะครับเนาะเนี่ยเพราะว่ามันก็มีแค่เดือนธันวานั่นแหละนะครับเนาะ ก็จะเป็น8นี่มา8มาบนมา8 9มาบนล่างอันนี้มา8มาล่าง มา7มาบนนะฮะแล้วก็8 9มาล่างนะครับ นี่แหละนะครับเนาะก็789นะแสดงว่าในงวดล่าสุดก็ติด7 8 9ไว้นะครับซึ่งผมก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งตัวนี้เนี่ยก็พออาจจะเป็นในเลขเด่นได้นะครับก็คือในตำแหน่งตรงนี้ นี่แหละ งวดล่าสุดจะเป็น1นะลองดูนะครับเนาะเนี่ยนำตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วก็มาลดแต้มเนี่ย0เนี่ยมาลดแต้มก็จะเป็น9เนี่ย0 9ปึ๊บนะมา9เห็นไหมครับมันก็จะมาชนกัน7 8 9นะที่ว่าตัวเด่นอันนี้เหมือนกันนี่8 8ลดแต้มนะครับก็จะเป็น8 8 7ก็มา8นี่เห็นไหมครับ นี่ก็มีใน7 8 9นะครับตรงนี้เหมือนกันนะ เอาหลัก10นะครับ งวดก่อนหน้าเนาะเนี่ยก็8 8 7ก็มา8บนนะครับอันนี้8อีกเหมือนกัน นะครับก็8 7เนี่ยก็อันนี้มาล่างนะครับอันนี้6 6ลดแต้มไป6 5อันนี้ก็มา6นี่ ส่วนงวดนี้เป็น3เนี่ย3 3ลดแต้มไป3 2นี่ ก็มา3เนี่ยนี่แหละนะครับงวดล่าสุดก็เลยจะได้อีกชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นที่ใน1 1แล้วก็0นะครับ เขียนตรงนี้ดีกว่านะฮะแล้วก็จะเป็นในที่เมื่อกี้7 8 9ชุดหนึ่งก็จะเป็นในที่ใน1กับ0นี่แหละนะเดี๋ยวจับตัวเด่นก่อนนะครับเดี๋ยวมาจับคู่กันแล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับอีกตัวเด่นตัวหนึ่งนี่ก็จะนำในที่ในหลักแสน อันนี้แบบของในงวดที่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในงวดก่อนหน้านะครับหลักแสนแล้วก็หลัก หน่วยล่างนะครับจับบวกกันนี่ ลองดูนะครับเอางวดที่2ของเดือนนะครับ นี่หลักแสนหลักหมื่นแล้วก็มาบวกกับหลักหน่วยล่างนี่ เพื่อที่จะหาในงวดที่3ของเดือนนะครับเฉพาะเดือนที่มันออก3งวดนะครับในเดือนนั้นๆนะครับตั้งแต่ในปี60นะครับ9บวกกับ5เนี่ยได้14นะ4บวกกัน4บวกกันกับ9นะครับได้13เนาะ3นะเพิ่มแต้มนะครับเนาะเพิ่มแต้มจาก3ก็จะเป็น4ใส่ตรงนี้จาก3เป็น4นี่ก็มา3มา4อันนี้เหมือนกันนะครับ3บวกกับ5นะครับได้8 8บวกกันกับหลักหน่วยล่างนะครับ2นะครับ8บวกกับ2ก็จะเป็น0 0เพิ่มแต้มไปที่1นี่ก็มา0นี่ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ5บวกกับ2เป็น7นะครับ7บวกกับ7เป็น14 4 5มา4เนี่ยยังไม่หลุดเลยนะฮะ2บวกกับ0ได้2นะครับ2บวกกับ0ก็ได้2เพิ่มแต้มไปเป็น3นี่ก็มา2ปี64นะครับปี64นะครับ6บวกกับ3เป็น9นะครับ9บวกกันกับ3นะครับ9บวกกับ3ได้12นะครับเนาะ เพิ่มแต้มไปเป็น3มา3นะครับมาล่าง แล้วก็ในปี65นะครับเนาะ8บวกกับ4นะครับได้12 2บวกกันกับ4นะครับ2บวกกับ4ก็ได้6เพิ่มแต้มไปเป็น7ก็มา6 แสดงว่าในงวดล่าสุดนะครับก็นำหลักแสนนะครับกับหลักหมื่นจับบวกกันแล้วก็มาบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับ2 6บวกกับ1นะครับก็จะเป็น7นะ7บวกกับ2นะครับ7บวกกับ2ก็จะเป็น9เพิ่มแต้มไปเป็น0อ่ะโอเคนะฮะเราก็จะ ใช่ไหมเนี่ย6 6บวกกับ1เป็น7 7บวกกับ2เป็น9ก็จะได้ในที่ใน90 90ก็แสดงว่าอ่ะนะครับ มี0มี9เนาะอันนี้มี0อันนี้มี0อันนี้มี9มี9นะครับแล้วก็ ลองนำไปพิจารณากันนะครับว่าจะพอมีโอกาสนะฮะเป็นไปได้ไหมนะครับในงวดล่าสุดเนาะ1 6เป็น7บวก2เป็น9 9 0นะครับได้ในชุดนี้หรือว่าจะเอาในเด่นนะครับ ในเด่นตัวนี้นะครับเด่นๆเลยนะครับเนาะที่เด่นๆเลยก็จะเป็น9แล้วก็0นะครับ9แล้วก็0ถ้าดูอยู่ในตรงนี้ถ้าเกิดมันจะออกเลขเดิมอ่ะมีเลขไหนบ้างอ่ะเริ่มมาตั้งแต่ในปี60เลยนะครับเนาะ ก็จะมี3 3 4 9 8 6 7 0 2นะบางทีมันอาจจะออกเลขเดิมก็ได้นี่ งวดที่2ของเดือนมันออก62ล่างเหมือนกันเลยนะฮะล่าสุดก็ออก แล้วก็ มาในปี62 41 41 8 1 28นะครับมาในปี63 28 19แล้วก็ปี64นะฮะ68 36ปี65นะครับ96 96 58โอเคนะครับนี่แหละ หรืออาจจะเอาในงวดที่มันมีเด่น9กับ0นะครับเนาะหรือ890เนาะงวดนี้นะครับเนาะก็890ก็น่าสนใจนะครับเนาะ890ก็ถ้าชอบ0นะครับนะตรงนี้มี0ก็มีแค่02ก็นำไปจับกันเลยนะครับก็นำไปจับล่างนั่นแหละนะหรือจะเป็น2002นะครับถ้ามี9ถ้างวดนี้มา9นะฮะก็อาจจะเป็น98ไหมนะครับที่จะมาล่าง มี9ไหน9 9 1 1 9ไหม นะครับที่จะมาล่างอีกนะครับหรือจะเป็นไปที่96ไปบน นะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับถ้า8มานะถ้าใครชอบ8นะแต่ดูตรงนี้แล้ว8ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ8ก็มี ในงวดนี้ งวดนี้ มีแค่งวดนี้นะครับไม่มี8นะครับเนาะ เนาะอาจจะเด่น7 8ก็ได้นะหรือ8 9นะแต่9ก็มี1 2 3นะครับหรือ8 9เนาะ0มีแค่งวดเดียวเองเนาะ แต่0ช่วงนี้ก็มาเยอะแล้วนะครับเนาะ นี่แหละนะครับ8ก็มาเยอะเหมือนอยู่เหมือนกันนะฮะก็มาแล้ว8 9 8 1 8 2 8 6 8 5 8ไหนยังไม่ออกอาจจะเป็น8 3ไหมหรือนะครับ 88 87เนาะหรือมันอาจจะออกเลขเดิมนี่แหละนะถ้าชอบ8นะก็มี 98 81 28 68 58นะครับที่เลขน่าสนใจก็ ชอบนะครับแต่มันก็ไม่มาสักทีเลยนะครับเนาะเลขฝันนะครับ68นี่ แล้วก็9889เนาะเลขบ้านเลขที่นะครับเนาะ แล้วก็เลขรถ58นี่ถ้า8ที่ผมน่าสนใจนะมี3คู่นี้นะครับอ่ะก็ลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับหรือเอาในชุด เด่นเมื่อกี้แหละที่จับบวกกันนี่นะครับแต่มันก็ชนกันในที่ใน0นะครับเนาะมันจะเหมือนในงวดที่แล้วไหมนะครับมันก็ชนกันในที่ใน1นะครับ ชนกันในที่ใน1แต่จับ มาเป็นตัวเด่นไม่มี1เลยนะครับมันอาจจะชนกันเยอะไปมันอาจจะไม่มานะมันมา2กับ0เนี่ยรอบนี้ชนในที่0 0ไม่มานะครับมันก็จะเป็น1นั่นแหละหรือ9ถ้า1มานะครับก็1 4 1 8 1 9นี่แหละจับไปแค่ใน3คู่นี้ถ้าว่า นะครับจับทั้งบนทั้งล่างนะครับอาจจะ ใช้ทุนเยอะนะก็ติด4 1 1 4ไว้บนแล้วกันนะครับแล้วก็8 1 1 9นี่แหละ1881นะ1991ติดไว้ล่างแล้วกันเพราะว่าในงวดที่แล้วมันก็ออกเหมือนกันนะครับ62นี่ เนี่ยงวดที่2เดือนที่2เนี่ยมันก็ออก62มาล่างเหมือนกัน แล้วก็30เนี่ย ก็มาบนเหมือนกันนี่ในงวดที่2นั่นแหละผมเชื่อว่ามีในนี้แน่นอนนะครับถ้าว่ามันกองสลากนะครับถ้าว่ากองสลากนี่ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเลขไปเป็นเลขอื่นนะครับเนาะ หวังว่าจะไม่ตรงกันกับเลขดังนะครับเนาะนี่แหละในนี้แหละใครชอบนำไปติดไว้นำไปจับไว้นะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ